กระแสของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ทำให้เราได้เห็นผลงานใหม่ๆ ที่อาจจะมาพลิกโฉมโลก IT กันอีกแล้วค่ะ เมื่อสตาร์ทอัพจากสหรัฐเปิดตัวอุปกรณ์ AI สุดล้ำในชื่อว่า Rabbit R1 ที่ดูแล้วคล้ายกับสมาร์ทโฟนเครื่องเล็กสุดน่ารัก แต่ว่ามาพร้อมความสามารถในการรับฟังคำสั่ง และก็จัดการงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ เสมือนเป็นผู้ช่วย AI ในมือเรา
All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน7 App
โดยตัวอุปกรณ์ออกแบบมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมมีขนาดเท่ากับปึกกระดาษโพสต์อิทที่เราคุ้นเคยกันดี ส่วนน้ำหนักก็เบาค่ะอยู่ที่ 115 กรัมเท่านั้นเอง ทำให้สามารถพกใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋ากางเกงได้ง่าย ๆ ส่วนด้านหน้าของอุปกรณ์จะมีจอสัมผัสขนาด 2.88 นิ้ว ด้านข้างจะมีล้อเลื่อนเล็กๆ ทำหน้าที่เป็นเหมือนปุ่มหมุนผ่านการ์ดการทำงานต่างๆ บนจอ ตัวเครื่องมีกล้องที่สามารถหมุนได้สำหรับใช้ในการรับภาพ มีลำโพงและไมโครโฟนในตัว รองรับการโทรผ่านวิดีโอได้ และก็สามารถเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi พร้อมกับใส่หน่วยความจำขนาด 4 กิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูลขนาด 128 กิกะไบต์ และพอร์ต USB-C รวมถึงช่องใส่ซิมการ์ดมาให้ในตัวด้วย โดยตัวอุปกรณ์ทำงานโดยใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่จากบริษัท OpenAI เจ้าของผลงานดังอย่าง ChatGPT เพื่อใช้ทำความเข้าใจคำขอต่างๆ แล้วก็ใช้ในการตอบสนองต่อคำสั่งด้วยการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้งานอาจจะออกคำสั่งว่าให้อุปกรณ์ช่วยเรียกรถรับส่งมารับที่บ้าน เพื่อเดินทางไปที่สถานที่ทำงาน จากนั้นให้มันเลือกเปิดเพลงให้ฟังระหว่างเดินทาง และก็ให้ช่วยส่งข้อความไปแจ้งทีมที่บริษัท ว่าผู้ใช้งานอาจจะเดินทางไปถึงที่ทำงานสายสักหน่อย โมเดล AI ที่อยู่ภายในอุปกรณ์ก็รับฟังคำสั่งทั้งหมดแล้วประมวลผล และเชื่อมต่อกับแอปที่เกี่ยวข้อง ทั้งแอปพลิเคชันเรียกรถรับส่ง แอปพลิเคชันเพลง เพื่อทำตามคำสั่งที่ได้รับ ทั้งนี้เจสซี่หลิว CEO ของบริษัท Rabbit กล่าวบอกว่าไอเดียของการพัฒนาอุปกรณ์ชิ้นนี้ มาจากการที่ในปัจจุบันบนสมาร์ทโฟนของเรามีแอปพลิเคชันอยู่หลายร้อยแอป แต่ว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นกลับไม่ทำงานร่วมกัน เขาจึงหวังว่าอุปกรณ์นี้จะเป็นเหมือนตัวช่วยทำหน้าที่ประสานการทำงานของแอปพลิเคชันต่างๆ ให้สามารถทำงานเข้าด้วยกันได้มากขึ้นค่ะโดยบริษัทได้เปิดตัวอุปกรณ์นี้ในงานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับโลก CES 2024 และเคาะราคาจำหน่ายออกมาแล้วอยู่ที่ 199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 6,900 บาท คาดว่าพร้อมจะวางจำหน่ายในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ